คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเพื่อนของคุณเนี่ยทำไมมันดูปกติดีทุกอย่างเลย เวลาเขากินอาหารหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย น้ำหนักของเขาก็เพิ่มขึ้นตามปกติ แต่ว่าไอ้คนผอมอย่างเราเนี่ย กินเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าน้ำหนักไม่เคยเพิ่มขึ้นสักที หรือว่ามีหนำซ้ำนะครับอาจจะน้ำหนักลดหรือว่าผอมลงขึ้นไปอีก เอาจริงๆแล้วผมก็เคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน แล้วก็สงสัยคำตอบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งผมเริ่มที่จะออกกำลังกายอย่างจริงจัง ผมก็เลยเริ่มที่จะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ เมื่อสมัยก่อนผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ผอมมากๆ ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยผมก็กินข้าวครบ3มื้อนะครับ ตอนเช้าของผมเนี่ยคุณพ่อก็จะทำไข่ดาวฮอทดอกให้ผมกินตลอด ซึ่งมันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ เยอะแล้วใช่ไหม แต่สำหรับผมถ้าย้อนกลับไปดูตอนนั้นคือมันน้อยมากครับ มันมีไข่ดาวฟองหนึ่งแล้วก็ฮอทดอก2ชิ้น แน่นอนว่ามันก็ดีกว่าเด็กหลายๆคนที่เขา ยากไร้หรือว่าแบบไม่มีอะไรกิน แล้วผม grateful ตรงนั้นนะครับ ที่ผมมีอาหารการกินที่ โอเคเลยนะครับ กินข้าว3มื้อนะครับ ที่โรงเรียนก็กินปกติ กลับมาบ้านตอนเย็นก็กินปกติ สิ่งที่เป็นข้อเสียตอนนั้นเลยเนี่ยก็คือเอาจริงๆเลยคือตอนนั้นไม่ได้ออกกำลังกาย คือมึงไม่มีทางที่จะกล้ามเพิ่มขึ้นหรือว่าตัวใหญ่ขึ้นได้อยู่แล้ว แน่นอนว่าถ้ามึงกินเยอะมึงก็จะเป็นคนอ้วนไปเลย แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ออกกำลังกายด้วยแล้ว ระบบเผาผลาญของคนผอมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ผมไม่มีกล้าม สิ่งหนึ่งนะครับที่คนผอมทำผิดพลาดก็คือ เราพยายามที่จะเข้าข้างตัวเองครับว่าเรากินพอแล้ว สมมตินะครับว่าน้ำหนักที่คุณจะต้องการเกณฑ์เวทหรือว่าเพิ่มน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ สิ่งที่คนผอมกินเนี่ยครับ อย่างผมกิน3มื้อแล้วอิ่มเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับ และสิ่งที่มันแย่คืออะไรรู้ไหมครับ คือเรารู้สึกว่าไอ้ที่เรากินอยู่ตรงเนี้ย มันพอดีละ มันอิ่มแล้วเว้ย เรารู้สึกว่าแม่งเต็มท้องแล้ว แต่มันคือระดับที่แบบว่าคุณกินไปเท่าไหร่น้ำหนักคุณก็ไม่เพิ่ม อาจจะลดลงด้วยน้ำหนักคุณ หรือว่าอาจจะเท่าเดิม แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องกินให้ได้ระดับนี้ แล้วน้ำหนักคุณจะเพิ่มขึ้น บวกกับการที่คุณออกกำลังกายอย่างจริงจัง แล้วน้ำหนักคุณก็จะเพิ่มขึ้น บวกกับมวลกล้ามเนื้อมันก็จะเพิ่มมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำเลยคือกินให้เยอะกว่าเดิม แน่นอนครับว่าข้อนี้คือข้อที่ยากที่สุดสำหรับคนผอมอย่างเรา ในช่วงที่ผมเริ่มออกกำลังกายนะครับ ผมก็กิน3มื้อปกตินะครับ จนกระทั่งผมรู้สึกว่า เราเริ่มออกกำลังกายเนี่ย มันก็ไม่มี energy ในการออกกำลังกาย เรารู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรก่อนออกกำลังกาย นั่นก็คือการกินข้าวเพิ่มนั่นเอง ในช่วงแรกของผมนะครับ เริ่มจากการกินมาม่าครับ ถูกต้องครับ ผมเริ่มจากกินมาม่า อาจจะดูเป็นอาหารที่ห่วยแตกที่สุด แต่ว่านั่นคือวิธีที่ผมเริ่ม แล้วก็ เหมือนกับการที่ <laughs> เพิ่มมวลอาหารเข้าไปในท้องผม เพื่อให้สมองมันรับรู้ว่า เฮ้ย เวลาเนี้ยผมจะต้องกินข้าว ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจหรอกว่าผมทำไปมันถูกหรือเปล่า แต่ว่าพอทำไปทำมามันก็ เริ่มถูกขึ้นครับ ก็คือผมเริ่มที่จะหิวก่อนออกกำลังกาย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่ผมเริ่มเพิ่มน้ำหนักตอนออกกำลังกายครับ ผมเริ่มกินข้าวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายหนักขึ้น ในช่วงแรกก็อย่างที่บอกผมเริ่มออกกำลังกายจากการที่วิดพื้น 1 เดือนนะครับ ดึงข้อ 1 เดือนตาม challenge ที่แบบฝรั่งเขาทำกันน่ะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ กล้ามก็เอาจริงๆมันก็ดูดีขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่เหมือนไอ้พวกฝรั่งที่มาโฆษณาหรือว่าไอ้เด็กเปรตที่แบบเอารูป body transformation มาว่ากล้ามแม่งใหญ่เท่านี้ตัวผอมเท่านี้มึงแค่วิดพื้นก็กล้ามใหญ่ มันไม่เป็นจริงนะครับ กล้ามเรามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะผมพิสูจน์มาหมดแล้ว แต่แน่นอนครับว่าผมน้ำหนักเพิ่มขึ้น กล้ามก็ดูดีมากขึ้น เพราะว่าผมกินอาหารมากขึ้นนั่นเอง และนั่นคือวิธีที่คนผอมทุกคนควรจะใช้นะครับ ก็คือการเพิ่มมื้ออาหารเข้าไป เพราะว่าคนผอมอย่างเรามันไม่สามารถที่จะอัดอาหารให้เยอะขึ้นได้ในมื้อเดียว เพราะว่า ก็ท้องเรา limit แค่นั้นน่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือซอยย่อยเป็นมื้อเป็นมื้อ แต่ว่าข้อเสียก็คือคุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับอาหารอะไรมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีเงินด้วยในการกินอาหาร และนี่คือเคล็ดลับในการเพิ่มน้ำหนัก ซึ่งมันไม่ใช่เคล็ดลับหาอะไรเลยครับ แต่ว่ามันเป็นคำถามที่แบบว่า ผมไม่ค่อยได้รับคำตอบในช่วงนั้น เพราะว่าเอาจริงๆตอนนั้นอาจจะแบบ YouTube ไม่ได้โด่งดังขนาดนั้น แล้วก็ คือมันไม่ค่อยมีช่องที่จะมาตอบคำถามอะไรแบบนี้ แล้วผมรู้สึกว่าในเมื่อผมมีโอกาสที่จะได้เป็นยูทูบเบอร์หรือว่า Content Creator แล้วผมก็อยากที่จะเอาความรู้ที่เรารู้สึกว่าเราค้างคาเนี่ยมาตอบให้กับทุกคนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมค่อนข้างที่จะชอบในการออกกำลังกายมากๆ แต่แน่นอนครับว่ามันเป็นช่องพัฒนาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องพัฒนาทุกด้านนะครับ อาจจะไม่ได้เน้นไปฟิตเนสขนาดนั้น อาจจะเป็น basic ของการออกกำลังกายนะ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแบบทำงานด้านนี้เป็นอาชีพ อาจจะไม่ได้รู้สึกละเอียดอะไร แต่ว่าก็นำประสบการณ์นะครับมาทำให้ทุกคนเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อนะครับว่าหุ่นคนไทยเนี่ยมันก็จะมีแค่2แบบคืออ้วนกับผอมใช่ไหม แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะคนไทยก็จะเป็นคนผอมซะมากกว่า เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าโภชนาการของเราหรือว่าการศึกษาของเรามันไม่ได้สอนให้เราแบบอยากออกกำลังกายมากขนาดนั้น นะครับ คุณก็จะเห็นว่าตำรวจหลายคนหรือทหารหลายคนก็อ้วนลงพุงเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากที่จะออกกำลังกาย หรือว่าอาจจะเห็นเด็กหลายคนที่แบบออกกำลังกายแป๊บเดียวแล้วก็เลิกเพราะว่าโดนเพื่อนล้ออะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่อยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดใน community ของผมนะครับ community ของผมคือการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ ดูดีขึ้นในรูปแบบของตัวเองที่คุณจะรักตัวเองได้ เพราะคุณจะรักตัวเองได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนที่คุณควรที่จะได้รัก งงไหมครับ เวลาคุณไปส่องกระจกเนี่ย คุณต้องบอกกับตัวเองว่ารูปร่างมึงดีจังวะทำไมกูรักตัวเองได้มากขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ย คือถ้าคุณมองกระจกแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นไอ้ผอมหรือว่าเป็นไอ้อ้วนที่แบบว่าคุณไม่ได้รักในตัวเองขนาดนั้นนะคุณจะรู้สึกว่าคุณโกหกตัวเองเวลาที่บอกกับตัวเองว่าคุณรักตัวเอง ผมเคยเป็นแบบนั้นผมพยายามเสแสร้งว่าผมเนี่ยรักตัวเอง แต่จริงๆผมไม่ได้รักตัวเองผมเริ่มมารักตัวเอง ในทุกๆวันนี้ครับ ในวันที่ผมกินอาหารที่ดีขึ้น ออกกำลังกายได้มากขึ้น แล้วก็อ่านหนังสือได้มากขึ้น หาความรู้ตลอดเวลา หรือว่าพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรักตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน โดยที่ผมไม่ต้องเสแสร้งแล้วก็โกหก ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คนผอมทุกคนนะครับ เพิ่มน้ำหนักได้ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้นะครับ ผมรู้ว่ามันยากนะครับ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าแก่การที่เราจะลองทำมันดู ผมหวังว่าทุกคนจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ 1% นะครับ เพราะว่าแค่ 1% ก็คือการพัฒนาตัวเอง ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ